Figure ที่คุณครูจะแนะนำนะคะ อีกเออชุดหนึ่งนี้ชุดสุดท้ายนี้นะคะ เราเรียกว่าครูเจี๊ยบจะทำสตาร์ทด้วย underarm turn right to left แล้วเราก็จะตบด้วยนะคะ opening out และเข้าสู่ basic เริ่มต้นใหม่นะคะ โอเค คุณครูจะเดินให้ดูก่อนนะคะ underarm turn นะคะ มาจาก underarm turn นะคะ left to right แล้วต่อด้วย opening out สังเกตดูก้าวที่ สาม ของ underarm turn ให้ดีนะคะสำหรับผู้หญิง พอเราทำ cross forward ไปแล้ว สอง สาม เราจะไม่ทำ swivel แบบหันหน้าเข้าคู่เต้นอย่างเดียว แต่เราจะทำ swivel แล้วจบด้วย forward แบบทะแยงมุม เราเรียกว่า forward turn เพื่อที่จะมายืนอยู่ทางด้านข้างลำตัวของผู้ชายค่ะ หรือของ partner เรานะคะ ถ้าเป็น underarm turn แบบ basic เราจะใช้ two and three swivel หันหน้าตรงกับคู่เต้น แล้วจบด้วย side step แต่ถ้าเราจะต่อด้วย opening out ก้าวสุดท้ายที่เป็น side step ต้องเปลี่ยนเป็น forward แบบทะแยงมุม คล้ายๆกับท่า hockey stick นะคะ อย่างเช่นเราหมุน two and three and forward ทะแยงมุม เราจะหันซี่ขวาเนี่ยอยู่ที่คู่เต้น แล้ว turn หัวไหล่เข้าคู่ and one หันข้างเข้าหาทางด้านหน้าของคู่เต้น แล้วต่อด้วย opening out นะคะ ท่านี้ผู้ชายกับผู้หญิงจะเต้นที่ต่างกัน ผู้ชายเขาจะเป็นท่าอะไรเดี๋ยวคอยดูครูติ๊กนะคะ แต่สำหรับผู้หญิงเราจะถอยหลังคล้ายๆกับ hand to hand ค่ะ two three แล้วเราทำ forward แต่มันมีความต่างจาก hand to hand ตรงที่ถ้าทำ hand to hand เราจะ transfer weight ของเราขึ้นไปยืนบนขา lumbar walk แล้ว hip turn หรือ foot turn แต่สำหรับ opening out นะคะ เราเรียกว่า delay step หรือว่า delay action หรือว่า forward delay พอเราถอยเท้าขวาเหยียบเต็มเท้าแบบ hand to hand แล้ว two three น้ำหนักเราจะวางอยู่ที่ hip ข้างที่เป็น standing leg คือข้างซ้าย ขาขวาเราจะค่อยๆ ลากเท้าขึ้นไปเหยียดออก point นะคะ engage ขาจนตึงเสร็จแล้วน้ำหนักยังไม่ไป แล้วจะไปอีกทีหนึ่งตอนที่เราต้องการจะหมุน and one แล้วถอย two ถ้าเราจะทำซ้ำเราก็ทำเหมือนเดิม แต่ว่าครูเจี๊ยบจะขอทำแค่ครั้งเดียว แล้วเราจะจบเป็นท่า swivel to side step เพื่อเข้า basic movement ของเริ่มต้นอันที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นอันจบนะคะ ทีนี้คุณครูจะหันหลังให้ดูบ้างนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ เราจะทำ underarm turn two and three swivel and แล้วทำ forward แบบทะแยงมุม four แล้วใช้ foot turn one หันสะโพกเข้าหาคู่เต้น ถอยมือซ้ายเราจะโฮไว้ที่บ่าของคู่เต้น ส่วนมือขวาเราสามารถสวิงแขนออกไปพร้อมกับขาได้เลย two แล้วหันหน้ามองออกไปทางด้านของ center หรือว่าข้างฝานะคะ เดินหน้ากลับ Rumba walk three แล้ว pointing เท้ายื่นออกไปก่อน four แล้ว body weight ถึงค่อยกดลงไปที่ปลายเท้าพร้อมกับ turn and one แล้วถอยซ้าย two three แล้วเรา swivel กับ and เพื่อแยกข้าง four one แล้ว start basic เริ่มต้นหนึ่งใหม่ค่ะ
ถัดมาครับเป็นสเต็ปของฝั่งผู้ชายบ้างนะครับ เราจะเต้นด้วย underarm turn left to right ก่อนเป็นอันดับแรกครับ พอส่วนสเต็ปถัดมาเราจะเต้นเป็น opening out นะครับ ด้วยความพิเศษของ opening out นะครับ เราจะเต้นนะครับไม่เหมือนกับสเต็ปที่เราเต้นคู่ตรงข้ามของผู้หญิงละครับ ผู้ชายนะครับเต้น opening out เนี่ยเราจะเต้นเหมือนคูคาราชาครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยเราจะเต้นเหมือน hand to hand แต่เราเอามาประกอบร่างกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก underarm turn ก่อนเลยครับ เรายืนนะครับ preparing ครับ ยืนเท้าซ้ายกดน้ำหนักลงครับ ยกแขนให้ผู้หญิงนะครับหมุนใต้แขนเรานั่นเองครับ และผู้ชายถอยหลังเขาเรียกทะแยงมุมนะครับสี่สิบห้าองศาถอยหลังครับ ด้วยเท้าขวา two three นะครับ ต่อด้วยนะครับ เราชิดเท้าครับ เรียกว่า close step four และ one เปลี่ยนน้ำหนักมายืนเท้าขวาครับ หลังจากนั้นครับ เราจะเต้นเหมือนคูคาราชานะครับกางแขนด้วยส่วนผู้หญิงนะครับ จะเต้นเหมือน hand to hand นั่นเองครับ ไปครับ เริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะครับ left ครับ two three close ครับ four one กลับมาชิด และถัดไปครับ เต้นไปทางขวาครับ two three four one และหลังจากนั้นครับ เราจบสเต็ปทั้งชุดแล้ว เราก็มาเริ่มเบสิกใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะเต้นแบบหันหลังให้ดูบ้างนะครับ เอาละครับ เริ่มด้วย under arm turn นะครับ ไปแล้วครับ ถอยหลังครับ ทะแยง และยกมือหมุนผู้หญิง two three close ครับ four one คูคาราชาครับ two three four one two three four one และหลังจากนั้นเริ่ม basic movement ใหม่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเต้น groove underarm turn แล้วก็ต่อด้วย opening out ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งช้าๆนะคะ เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะอธิบายไปด้วยและพูดไปด้วย เพื่อความเข้าใจง่ายๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะโอเคเริ่มจากนะคะ Underarm turn ผู้ชายจะถอยหลังแบบทะแยงมุม ส่วนผู้หญิงก็จะเดินแบบทะแยงมุมเช่นกัน สอง กลับหลังหัน สาม swivel กลับมา แต่ว่าผู้ชายชิดเท้า ผู้หญิงเปลี่ยนเป็นเดินหน้าเป็น rumba walk นะคะ cross ขึ้นไปเอาแขนเนี่ยโฮไปที่ไหล่ผู้ชายก่อน หลังจากนั้นผู้หญิงจะใช้ forward turn ก็คือหัน hip ก่อนนะคะ หัน hip ให้หน้าเราหันมาเจอกับคู่เต้นเราเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะเริ่มท่า opening out ต่อไปนะคะ ผู้ชายทำ cucaracha to left and right แต่ผู้หญิงทำ backward แบบ hand to hand ค่ะ แล้วเปิดแขนออก two three forward ขึ้นไปแบบ delay step four น้ำหนักจะยังไม่มีนะคะ แต่ engage ขายื่นขึ้นไป แล้วหมุน hip and one เพื่อ turn เข้าหาคู่เต้น แล้วถึงค่อยถอยออก two three สุดท้ายเราจะเข้า basic movement ต่อ เราถึงต้องเปลี่ยนเป็น swivel and four one close step นะคะ แล้วต่อด้วย basic movement two three four one ทีนี้เดี๋ยวจะให้ครูติ๊กหันหลังให้ดูบ้างนะคะ เอาแบบ continue นิดนึงนะคะ underarm turn two three four one opening out two three four one two three and four one basic movement two three four one.